ครับ สวัสดีครับ ผมเวฟจาก แผนก support นะครับ ทีนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ setup ครั้งแรกนะครับ ก่อนการใช้งานตัวนี้นะ เราทำการติดตั้งที่ผนังนะครับ ตัวนี้ทำการยึดเข้ากับตัวบานประตูนะครับ เพื่อทดสอบการสวิง ทีนี้วิธีการ setup ก็คือเราต้องเปิด ตัวบอร์ด จะวิ่งเข้าสู่ตำแหน่งปิดนะครับ ประตูจะทำการปิดหนึ่งครั้ง พอมันปิด อ่ะ อ่ะ อันเนี้ย ถือว่าเป็น อ่ะ เราสุดที่ตำแหน่งปิดของประตูนะครับ เราทำการสั่งเปิดหนึ่งครั้ง เปิดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วฟังก์ชันบอร์ดก็จะวิ่งตาม auto close ตามที่เรากำหนดนะครับ อันนี้จะตั้งไว้ที่ สิบ วิ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ หลังจากที่ทำการปิดครั้งแรกนะครับ พอปิดสนิท บอร์ดถึงจะทำการจ่ายไฟให้ตัว magnetic lock นะครับ ขอบคุณนะครับ